ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
Bahasa Indonesia Kegiatan sehari-hari ภาษาอินโดนีเซีย ชุด กิจวัตรประจำวัน ตอน รับประทานอาหาร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาพบกับดิฉันสารีกับรายการสอนภาษาอินโดนีเซียในชุดกิจวัตรประจำวันสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะท่านผู้ฟัง เราจะมาพูดถึง กิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่งนะคะที่ทำกันทุกวันแน่ๆนะคะก็คือการรับประทานอาหารนั่นเองนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะที่เกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารนะคะก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่ารับประทานอาหารนะคะ คำว่ากินหรือว่าคำว่ารับประทานอาหารนะคะในภาษาอินโดนีเซียก็คือ makan นั่นเองค่ะง่ายๆค่ะออกเสียงง่ายมากเลยนะคะ makan makan สะกดด้วย M A K A N makan นะคะ makan คำนี้ใช้ได้หลายกรณีหมายความว่าใช้ทั้งสำหรับกรณีของทางการหรือไม่เป็นทางการในชีวิตประจำวันก็ได้ makan นะคะ เรามาดูว่าถ้าเป็นการรับประทานอาหารเช้า รับประทานอาหารกลางวันนะคะหรือรับประทานอาหารค่ำอาหารเย็นนะคะจะพูดว่าอย่างไรนะคะ เริ่มต้นด้วยการรับประทานอาหารเช้าก่อนนะคะรับประทานอาหารเช้านะคะจะใช้สองคำได้นะคะคือ คำแรกนะคะคือ Sarapan นะคะ Sarapan สั้น แล้วก็มีคำเดียวอีกคำหนึ่งนะคะจะเป็นคำว่า makan pagi คือจะมีส่วนประกอบของคำว่า makan นะที่แปลว่ารับประทานแล้วก็ pagi ซึ่งแปลว่าเช้านั่นเองนะคะเราก็สามารถใช้ได้ทั้ง Sarapan นะคะใช้ได้ทั้ง makan pagi ได้เลยนะคะ ถามว่าอันไหนบ่อยกว่ากันบ่อยเท่าๆกันนะคะแล้วแต่ว่าจะใช้คำไหนนะคะ Sarapan นะคะสะกดด้วย S A R A P A N นะคะ Sarapan นะคะ Sarapan แปลว่ารับประทานอาหารเช้านะคะ Sarapan อีกคำหนึ่งนะคะจะเป็น makan pagi makan สะกดเหมือนเดิมเลยนะคะ M A K A N แล้วก็เว้นวรรคคำว่าเช้าคือ pagi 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 นะคะสะกดด้วย P A G I อ่านว่า pagi อีกครั้งนะคะ Pagi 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 นะคะ รับประทานอาหารเช้านะคะคือ makan pagi อันนี้สองคำใช้ได้เลยนะคะ Sarapan กับ makan pagi แต่สำหรับ รับประทานอาหารกลางวันนะคะใช้คำเดียวค่ะก็คือ makan แล้วก็ siang makan siang นะคะ siang แปลว่ากลางวันนั่นเองนะคะสะกดด้วย S I A N G siang นะคะ makan siang makan siang นะคะก็หมายถึงรับประทานอาหารกลางวันนั่นเองนะคะ makan siang ส่วนอาหารเย็นนะคะ ชาวอินโดนีเซียมักจะรับประทานอาหารเย็นค่อนข้างจะ ค่ำหน่อยนะคะคือจะรับประทานกันเริ่มต้นตั้งแต่จะประมาณทุ่มหนึ่งบางที2 ทุ่มด้วยซ้ำนะคะค่อนข้างจะค่ำหน่อยนะคะฉะนั้นจะไม่มีคำว่า รับประทานอาหารเย็นคือช่วงเย็นเนี่ยในภาษาอินโดนีเซียจะเรียกว่าโซเร จะอยู่ประมาณตั้งแต่ บ่ายสามนะคะจนถึงประมาณพบเพล6 โมงเย็นจนถึงช่วงที่ พบค่ำนะคะจนพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่าโซเรช่วงนี้จะเรียกว่าโซเร ส่วนหลังจากนั้นนะคะพอกลางคืนปุ๊บก็จะเรียกว่า malam นะแต่ว่า สำหรับ คำว่าดินเนอร์ในภาษาอังกฤษหรืออาหารเย็นในภาษาไทยเนี่ยนะคะ ภาษาอินโดนีเซียจะใช้คำว่ารับประทานอาหารค่ำนั่นเองนะคะ รับประทานอาหารค่ำฉะนั้นจะใช้คำว่ากลางคืนก็คือคำว่า malam นะกลายเป็นว่า คำนี้กลายเป็น makan malam นะคะซึ่ง malam สะกดด้วย M A L A M นะคะ malam malam นะคะ malam malam แปลว่ารับประทานอาหารค่ำนั่นเองนะคะ ครบแล้วนะคะตั้งแต่รับประทานอาหารเช้านะคะคือ makan pagi หรือ sarapan รับประทานอาหารกลางวันนะคะก็คือ makan siang รับประทานอาหารค่ำนะคะจะเป็น makan malam ต่อจากนี้เรามาดู อาหาร ง่ายๆกันก่อนดีกว่านะคะเราจะไปพูดถึงอาหารหรือว่าเมนูต่างๆที่มันหลากหลายมากขึ้นในตอนต่อๆไปนะคะแต่สำหรับตอนนี้เราพูดถึงอาหารง่ายๆ แล้วกันนะคะอย่างแรกก็คือข้าวแน่นอนนะคะข้าวก็เป็นอาหารหลักของชาวอินโดนีเซียเช่นกันนะคะ บางเกาะไม่ได้รับประทานข้าวเป็นอาหารหลักนะคะแต่จะรับประทานอย่างอื่นอย่างเช่นเกาะสุลาเวสีทางด้านเหนือนะคะจะรับประทาน ข้าวโพดเป็นอาหารหลัก ข้าวโพดอันนี้จะนำไปทำเป็นข้าวต้ม นะแล้วก็มีปลา มีอะไรเป็นส่วนประกอบด้วย บางส่วนนะคะก็มันเป็นอาหารหลัก มันสำปะหลังนั่นเองนะคะหมายถึงมันสำปะหลัง มีอีกพื้นที่หนึ่งนะคะก็จะทาน สาคูเป็นหลัก นะคะก็คือจากต้นสาคูทำมาเป็นลักษณะเป็นแป้ง นะคะอันนี้จะเป็นอาหารหลักของชาวปาปัวที่อยู่บนเกาะปาปัวอยู่ทางตะวันออกสุดของประเทศอินโดนีเซียนะคะฉะนั้นประเทศอินโดนีเซียนะคะมีความหลากหลายในเรื่องของอาหารด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารหลักทั่วประเทศอินโดนีเซียจะรับประทานข้าวเป็นอาหารหลักนะคะอันนี้พูดถึงวัฒนธรรมพื้นเมืองแท้ๆนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเองนะคะข้าวก็เข้าไปหลายๆพื้นที่แล้วก็พื้นที่ที่ดิฉันได้กล่าวเมื่อสักครู่ที่ควรจะมีอาหารหลักเป็นอย่างอื่นก็รับประทานข้าวมากขึ้นด้วยนะคะนี่เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะคะว่า ข้าวจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะหรือว่าเป็นอาหารหลักอย่างหนึ่งของชาวอินโดนีเซียจะเรียกว่านาซีนะคะนาซีสะกดด้วย N A S I นะคะอ่านว่านาซี นาซี เมนูที่เป็นที่รู้จักในระดับสากลนะคะหรือว่า หากใครพูดถึง อาหารอินโดนีเซียอย่างแรกที่นึกถึงอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ข้าวผัดนั่นเองนะคะข้าวผัด อินโดนีเซียนะก็จะเรียกว่า nasi goreng นะคะ nasi goreng นะคะ goreng เราเคยพูดถึงมาแล้วนะคะก็คือหมายถึงทอดหรือหมายถึงผัด เฉพาะผัดเนี่ยจะใช้คำว่า goreng ใน ความหมายของผัดเนี่ยได้เฉพาะข้าวบะหมี่ หรือวุ้นเส้นนะคะสามอย่างนี้นะคะสามารถใช้คำว่า goreng ในความหมายของผัดได้ก็คือบะหมี่ผัดข้าวผัดนะคะ จะเป็น nasi goreng สำหรับข้าวผัดนั่นเองนะคะ nasi goreng นะคะถ้าจะสะกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ nasi คือ N A S I ส่วน goreng จะเป็น G O R E N G นะคะและถ้าเป็นบะหมี่ผัดล่ะคะก็ใช้คำว่าบะหมี่ goreng หรือ mie goreng ได้เลยนะคะคำว่ามีนะนิดนึงนะคะอันนี้ก็ในภาษาอินโดนีเซียนะคะเพราะว่ารับมาจากภาษาดัตช์ มีคำศัพท์หรือว่ามีการสะกดคำนะคะบางครั้งก็ตามดัตช์เหมือนกันการออกเสียงการอ่านคำนะคะด้วยการสะกดแบบนั้นแบบนี้ บางครั้งจะอ่านหรือออกเสียงตามที่ดัตช์ออกเสียงกันหรือว่าภาษาที่ใช้ในประเทศเนเธอร์แลนด์ หนึ่งในนั้นก็คืออันนี้นะคะว่า mie ในภาษาอินโดนีเซียจะไม่ได้เขียนแค่ MI ซึ่งควรจะอ่านว่า mie อันนี้ควรจะเขียนด้วยหรือว่ามีส่วนประกอบของอักษรก็คือ MI แต่ว่ามันจะมีตัว E เพิ่มมานิดหนึ่งนะคะกลายเป็นว่า mie ในภาษาอินโดนีเซียจะเป็น M I E ไม่ได้อ่านเป็น mie แต่อ่านเป็น mie นะคะอันนี้มีที่มานะคะมาจากอิทธิพลของภาษาดัตช์นั่นเองนะคะ กลับมาที่ mie goreng เมื่อสักครู่นะคะ mie goreng ก็แปลว่าบะหมี่ผัดนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะข้าวต้มค่ะข้าวต้มก็มีเหมือนกันนะคะในอินโดนีเซีย จะเรียกว่า bubur นะคะ bubur B U B U R นะคะ bubur แต่ว่าลักษณะของข้าวต้มของเขาจะหน้าตาคล้ายๆโจ๊กมากกว่าข้าวต้มนะคะต้องลองทานดูนะคะว่าจะได้รู้ว่า มันจะระหว่างโจ๊กกับข้าวต้มนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะเหมือนโจ๊กมากกว่าถ้าตามความเห็นของดิฉันนะคะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีน้ำ จะข้นๆมากหน่อยนะคะ bubur นะคะเรียกว่า bubur คนอินโดนีเซียทานข้าวต้มกับอะไรก็ ทั่วไปค่ะกับไก่ฉีกนะคะบางทีนะคะไก่ฉีกแล้วก็มีทานกับปาท่องโก๋บ้างนะคะปาท่องโก๋ที่อินโดนีเซียก็มีนะคะจะเรียกว่าจักแกวะ นะจักแกวะ ถัดไปแล้วกันนะคะ ไข่เจียวค่ะไข่เจียวก็เป็นอาหารหลักเหมือนกันนะคะที่นิยมนะชาวอินโดนีเซียนิยมทานนะคะก็คือ เรียกว่า telur dadar telur dadar นะคะ telur dadar telur สะกดด้วย T E L U R telur นะแล้วก็ เจียวเนี่ยนะคะเรียกว่า dadar นะ dadar สะกดด้วย D A D A R dadar telur dadar telur dadar telur แปลว่าไข่นะคะ dadar ก็หมายถึงเจียว นะ telur dadar นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคือกับข้าวนะคะกับข้าวจะเรียกว่า lauk นะคะ lauk สะกดด้วย L A U K นะคะ lauk อย่างเช่น ข้าวกับข้าวนะคะ nasi lauk เนี่ยนะคะ ก็คือประมาณว่าราดข้าวอย่างเงี้ยนะคะในอินโดนีเซียเองมีนะคะการรับประทานข้าวแล้วก็มีการราดด้วยกับข้าวต่างๆนะคะในจานเดียวกันนะคะไม่ได้แยกจานไปนะคะเพราะว่ามีบางประเทศที่เขาไม่นิยมเอากับข้าวมาราดข้าวนะคะแต่ถ้าในอินโดนีเซียเหมือนคนไทยแหละค่ะก็คือเวลาทานก็คือจานเดียวมีข้าวแล้วก็มีกับข้าวมาราดข้างบนนะคะเหมือนกัน ในอินโดนีเซียก็ทานแบบนั้นเหมือนกันฉะนั้นสามารถหาร้านถ้าจะเรียกง่ายๆเป็นร้านข้าวแกงเลยนะคะ มีเยอะเลยค่ะในอินโดนีเซีย ต่อไปนะคะก็คือผักนะผักก็คือเรียกว่า sayur sayur นะคะสะกดด้วย S A Y U R อ่านว่า sayur แปลว่าผักนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะก็คือจานนะรับประทานอาหารก็ ใช้จานเหมือนกันนะคะในอินโดนีเซีย เรียกว่า piring สะกดด้วย P I R I N G piring นะคะ และถ้าชามนะคะชามจะเป็น mangkuk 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 นะคะสะกดด้วย M A N G K U K นะคะอ่านว่า mangkuk นะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
ถ้าใครเคยไปอินโดนีเซียจะสังเกตว่าเวลาไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะใช้ชามที่เป็นชามตราไก่เหมือนกันเลยนะคะในอินโดนีเซียก็มีนะคะพอทานปุ๊บเหมือนยังอยู่ประเทศไทยเลยนะคะมีความคล้ายคลึงกัน เยอะเหมือนกันนะคะนอกจากเครื่องปรุงนะคะที่ไม่เหมือนกันนะเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวในอินโดนีเซีย จะไม่มีน้ำตาลพริกป่นอาจจะมีบ้างแต่น้ำตาลอันนี้ไม่มีแน่ๆนะคะเขาจะเพิ่มรสหวานด้วยการ ใส่ซีอิ๊วหวานดำ นะคะที่เรียกว่าแกจับนะเข้าไปแทนหวานนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกนะคะแล้วก็มีน้ำส้มสายชูอะไรนี่เหมือนกันนะคะแต่ตัวน้ำตาลนี่จะไม่มีนะคะ ต่อไปค่ะช้อนส้อมนะคะช้อนส้อมจะเรียกว่า sendok นะคะ sendok อันนี้คือช้อนก่อนนะคะเรียกว่า sendok สะกดด้วย S E N D O K sendok sendok นะคะ sendok นะคะอันนี้คือช้อน ส้อมนะคะคือ garpu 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 นะคะ garpu สะกดด้วย G A R P U garpu garpu ฉะนั้นถ้าพูดถึงช้อนส้อมก็จะเป็น sendok garpu sendok garpu นะคะก็เป็นอุปกรณ์ทานข้าวที่อินโดนีเซียใช้เหมือนกันนะคะแต่ว่า จริงๆแล้วถ้าพูดถึงวัฒนธรรมพื้นเมืองนะคะของชาวมาลายูนะไม่ใช่แค่ชาวอินโดนีเซียนะคะชาวมาเลเซียเองก็เป็นนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารด้วยมือเปล่านะคะโดยไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรนะคะก็คือใช้มือขวานะคะทานข้าวนะคะนี่ต้องไปลองไปอินโดนีเซียดูนะคะ ว่าเวลาเขาทาน ข้าวนะคะโดยที่ไม่ได้ใช้ช้อนเลยเนี่ยนะคะคือใช้มือเปล่าเนี่ยต้องทำยังไงนะคะฉะนั้นในร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะมีที่ล้างมือนะสำหรับการล้างมือหรือบางครั้งก็จะมีถ้วยนะคะมาเสิร์ฟบนโต๊ะเลยนะคะถ้วยข้างในเป็นน้ำเปล่าๆนะคะสำหรับการล้างมือหรือถ้าบางร้านอาจจะให้ เป็นน้ำชานะคะแล้วก็มีมะนาวอารมณ์เหมือนเราไปทานซีฟู้ดนะคะก็จะมีชามที่มี น้ำชาแล้วก็มะนาวสำหรับการล้างมือนะหลังจากที่ทานแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมนะคะอย่างหนึ่งของชาวอินโดนีเซียนะคะ ต่อไปค่ะก็คือแก้วน้ำนะคะจะเรียกว่า gelas gelas สะกดด้วย G E L A S นะคะ gelas แปลว่าแก้วน้ำนะคะ มีดนะคะมีดคือ pisau pisau สะกดด้วย P I S A U นะคะ pisau ตะเกียบนะคะคนอินโดนีเซียก็สามารถใช้ตะเกียบได้เช่นกันเพราะว่าก็นิยมทานบะหมี่เหมือนกันนะคะก็ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารจีนเหมือนกันเลยนะคะก็มีการใช้ตะเกียบจะเรียกว่า sumpit sumpit นะคะสะกดด้วย S U M P I T sumpit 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 นะคะ แล้วก็การรับประทานอาหารนะคะก็ชาวอินโดนีเซีย ปัจจุบันก็จะรับประทานอาหารกันบนโต๊ะนะคะ ก็จะเรียกว่า meja makan meja makan meja แปลว่าโต๊ะนะคะสะกดด้วย M E J A meja แล้วก็ตามมาด้วยคำว่ากินข้าวนะคะก็คือ M A K A N ฉะนั้นโต๊ะกินข้าวหรือโต๊ะรับประทานอาหารนะคะก็คือ meja makan ส่วนเก้าอี้ก็จะเรียกว่า kursi kursi สะกดด้วย K U R S I อันนี้พูดถึงปัจจุบันนะคะก็จะ มีโต๊ะนะคะคือ meja makan แล้วก็นั่งเก้าอี้ kursi นะคะ แต่ว่าใน ชนบทหรือว่าในต่างจังหวัดนะคะ บางครั้งก็จะมีการรับประทานอาหารกัน บนพื้นนั่นเองนะคะเหมือนคนไทยเลย เราจะมาลองสร้างประโยคกัน ประโยคแรกนะคะจะบอกว่าฉันยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้านะคะ ฉันยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ฉันก็คือ saya แล้ว คราวก่อนนะคะเราเคยเรียนเรื่องคำว่าแล้วก็คือทำไปแล้วจะเป็นคำว่าสุดาทีนี้คำตรงข้ามกับคำว่าแล้วคือยังไม่ได้ทำนะคะ จะเป็นคำว่า belum นะคะ belum belum สะกดด้วย B E L U M นะคะอ่านว่า belum belum นะคะส่วนคำว่าอาหารเช้านะคะก็จะเป็น makan pagi ใช่ไหมคะรับประทานอาหารเช้า makan pagi ฉะนั้นถ้าบอกว่าฉันยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้านะคะจะเป็น saya belum makan pagi Saya belum makan pagi ท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามดิฉันช้าๆนะคะ เริ่มเลยค่ะ Saya belum makan pagi. Saya belum makan pagi นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น ประโยคว่า เขารับประทานอาหารใช้ตะเกียบนั่นเองนะคะ เขารับประทานอาหารใช้ตะเกียบ ประโยคนี้นะคะในภาษาอินโดนีเซียก็จะเป็น dia นะที่แปลว่าเขานะคะแล้วก็รับประทานอาหารก็ใช้คำว่า makan นะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรนะคะจะใช้คำว่า memakai memakai นะคะ memakai แล้วก็ตะเกียบก็คือ sumpit นะคราวที่แล้วเราเคยเรียนมาแล้วนะคะคำว่า memakai ซึ่งแปลว่าใช้นั่นเองนะคะ สะกดด้วย M E M A K A I อ่านว่า memakai memakai ในที่นี้ใช้ตะเกียบก็คือ memakai sumpit เขารับประทานอาหารใช้ตะเกียบนะคะก็จะเป็น dia makan memakai sumpit ท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามดิฉันช้าๆนะคะ เริ่มเลยค่ะ Dia makan memakai sumpit. Dia makan memakai sumpit นะคะ ต่อไปค่ะก็คือ หรือว่าประโยคต่อไปนะคะจะบอกว่าเขาชอบรับประทานนะอาหารเช้านะข้าวผัดไก่ นะคะเขาชอบรับประทานอาหารเช้าข้าวผัดไก่ นะคะเป็นข้าวผัดไก่
สถานีวิทยุศึกษา
ถ้าในภาษาอินโดนีเซียนะคะก็จะเริ่มต้นด้วยเขาก็คือ dia แล้วก็ชอบนะคะก็คือ suka suka สะกดด้วย S U K A suka นะ suka แปลว่าชอบแล้วก็รับประทานอาหารเช้านะคะคือ sarapan ใช่ไหมคะ sarapan หรือเราจะเปลี่ยนเป็น makan pagi ก็ได้นะคะ sarapan แล้วก็ข้าวผัดก็คือ nasi goreng นะแล้วก็ไก่นะคะคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องคำว่าเรา มีคำว่าไก่ด้วยอย่างถ้ายังจำได้นะคะก็คือ ayam ayam ข้าวผัดไก่ก็จะเป็น nasi goreng ayam เขาชอบรับประทานอาหารเช้า ข้าวผัดไก่นะเป็นข้าวผัดไก่หรือกับข้าวผัดไก่ ก็ จะเป็น dia นะคะ suka คือชอบ รับประทานอาหารเช้า sarapan แล้วก็บอกเมนูไปเลย nasi goreng ayam Dia suka sarapan nasi goreng ayam นะคะท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามดิฉันช้าๆนะคะทีละคำ เริ่มเลยค่ะ Dia suka sarapan nasi goreng ayam ประโยคสุดท้ายนะคะก็คือจะบอกว่า ฉันรับประทานอาหารเช้ากับข้าวต้มนะคะหรือฉันรับประทานข้าวต้มบ่อยๆสำหรับทานอาหารสำหรับอาหารเช้านะคะ คำว่าบ่อยๆในภาษาอินโดนีเซียคือ sering นะคะแต่ แทนที่จะอยู่หลังประโยคเหมือนในภาษาไทย ถ้าในภาษาอินโดนีเซียคำว่าบ่อยๆจะต้องอยู่หน้าคำกริยาเท่านั้นนะคะ ฉะนั้น sering อันนี้นะคะสะกดด้วย S E R I N G sering จะต้อง ตำแหน่งของเขาจะต้องอยู่หน้าคำกริยาถ้าในที่นี้หมายถึงการรับประทานอาหารเช้านะเป็นคำกริยา ก็จะต้องบอกว่า sering Sarapan รับประทานอาหารเช้าบ่อยๆคือจะสลับที่กันเพราะว่าบ่อยๆจะต้องไปอยู่นำหน้าคำกริยาฉะนั้นถ้าประโยคนี้นะคะบอกว่าฉันรับประทานอาหารเช้านะคะด้วยข้าวต้มบ่อยๆ ก็จะเป็น saya แล้วก็บ่อยๆขึ้นก่อน sering รับประทานอาหารเช้า sarapan แล้วก็ข้าวต้มก็คือหรือโจ๊กนะคะก็คือ bubur Bubur. Saya sering sarapan bubur. Saya sering sarapan bubur. ท่านผู้ฟังลองออกเสียงตามช้าๆนะคะ เริ่มค่ะ Saya sering sarapan bubur. ละค่ะก็เป็นประโยคสุดท้ายสำหรับตอนนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของการรับประทานอาหารนะคะหวังว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะสำหรับคนที่สนใจ การเรียนรู้ภาษาอินโดนีเซียนะคะแต่ละสัปดาห์เราสำหรับชุดนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกิจวัตรประจำวันกันนะคะเอาคำศัพท์ที่ง่ายๆนะคะที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วเราจะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าติดตามฟังกันสัปดาห์หน้านะคะว่าจะเป็นเรื่องราวกิจวัตรประจำวันด้านไหนบ้างนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะด้วยคำว่าซัมไปจุมปาดาสวัสดีค่ะ